บอกที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเมื่อ พันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นทะเล ลึกลงไปใต้ดินอีก หก เมตร เขาไปขุดเจอปลาวาฬ ปลาวาฬตัวนี้มีอายุประมาณ พันห้าร้อย กว่าปีได้
โอ้
เพราะว่าถ้าใครจะเอาซากปลาวาฬขึ้นมาทั้งตัวเนี่ยนะครับที่มีความยาวมัน สิบห้า เมตรเนี่ยต้องขุดถนนเลยครับ <laughs> ทีนี้เออทีนี้มันเลยเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบหาสายพันธุ์และขนาดที่แท้จริงหลังจากเนี่ยฮือฮานะครับพบซากกระดูกปลาวาฬที่มีอายุ
อือหือ
อายุ พันห้าร้อย ปี
ครับ
อืม
เออ พันห้าร้อย ปีนะฮะมันเป็นโครงกระดูกขนาดใหญ่ครับที่บ่อดินของบริษัทไบรไบรท์บูเวอร์บูเบอร์เตอร์นะฮะคอร์ปอเรชั่น ที่หมู่ห้าตำบลอำแพงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร เขาขุดเจอตั้งแต่วันที่วันที่หกพฤศจิกายนนะฮะแต่วันนี้กรมทรัพยากรธรณีเขาจะแถลงเรื่องนี้นะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือหัวกะโหลกปลาวาฬที่พบที่กาฬสินธุ์อีกเรื่องหนึ่งเขาจะแถลงพร้อมกันเลยว่ามันเป็นปลาวาฬชนิดไหนซากไหนอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่แปดกลุ่มวาฬไทยลงพื้นที่เบื้องต้นคาดว่าจะเป็นกระดูกวาฬโบราณแต่ไม่ทราบสายพันธุ์ เจ้าหน้าที่ทรัพยากรธรณีเขตสามกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงไปกู้ซากกระดูกโบราณปลาวาฬโบราณ ขึ้นมาเพื่อตรวจสอบหาสายพันธุ์ขนาดอายุที่แท้จริง คุณธินกรทาทองผอ.สำนักทรัพยากรธรณีเขตสามบอกว่าเท่าที่สันนิษฐานเนี่ยชิ้นส่วนที่พบขณะนี้คาดว่าจะเป็นวาฬที่มีขนาดใหญ่เพราะส่วนที่เห็นเนี่ยเป็นกระดูกที่ค่อนมาทางหางเท่านั้นเองนะ สังเกตคร่าวๆวาฬตัวนี้จะยาวประมาณสิบห้าเมตร
อืม
และวิเคราะห์คร่าวๆวาฬตัวนี้น่าจะมีอายุมาแล้วพันกว่าปีแน่นอน
ครับ
เพราะดูจากหลักฐานทางธรณีวิทยาควบคู่กันไปตรงนี้เคยเป็นทะเลเมื่อหลายพันปีที่ผ่านมา
อืม
จุดนี้ห่างจากทะเลเข้ามาประมาณสิบห้ากิโลเมตรและอยู่ลึกจากผืนดินลงไปหกเมตรนะ
ครับ
จากการพบกระดูกนี้มันมีพื้นที่ตรงนี้มันมีขนาดลำตัวใหญ่เพิ่งจะพบเป็นครั้งแรกเท่านั้นเองที่มีลำตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับและจะขุดขึ้นมาอย่างที่บอกพี่แป๊ะต้องขุดถนนด้วยถึงจะเอา
อืม ครับ อย่างระมัดระวัง
ซากขึ้นมาได้
เออ
ค่ะ
อยากกันนั้นเลย
ครับ
เราไปตามเรื่องนี้ที่ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดีกว่ากับคุณพรทิพย์โม่งใหญ่นะครับ เชิญครับคุณพรทิพย์ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้สดจากพื้นที่จริงเราอยู่กันที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งวันนี้มีการแถลงข่าวถึงเรื่องสำคัญสองเรื่องหลักๆ ก็คือการค้นพบซากวาฬนะคะ รวมไปถึงซากปลาดึกดำบรรพ์ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีนะคะ แต่ว่าความคืบหน้าในส่วนของการพบกระดูกวาฬนะคะ ที่จังหวัดสมุทรสาครขณะนี้มีการจัดทีมทำการศึกษาแล้วค่ะ จากกรณีที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้รายงานว่ามีการพบจากมีการรับแจ้งจากกลุ่มวาฬไทยนะคะพบซากกระดูกวาฬที่ไม่ทราบชนิดในพื้นที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นโครงกระดูกวาฬที่พบลึกจากผิวดินกว่า หก เมตรนะคะเป็นวาฬขนาดใหญ่ซึ่งขณะนี้ยังไม่ทราบสายพันธุ์นะคะส่วนที่พบนั้นเป็นกระดูกสันหลังทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะคะซึ่งความคืบหน้าเบื้องต้นค่ะทางด้านนายสมหมายเตชวานนะคะอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีได้นำเรียนต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วค่ะโดยขณะนี้นะคะมีการตั้งทีมค่ะเป็นทีมทำการศึกษานะคะร่วมกันหลายหน่วยงานนะคะซึ่งจะต้องใช้เวลาในการเปรียบเทียบกับตระกูลกระดูกของวาฬทั้งหมดแต่ว่าเบื้องต้นในขณะนี้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเป็นซากวาฬจริงค่ะโดยเรื่องนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาอย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะทางด้านกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะก็มีการเปิดเผยผลการศึกษาวิจัยซากดึกดำบรรพ์ปลาปอดชนิดใหม่ของโลกที่มีชื่อว่าเฟอร์กาโนเซราโตดัสแอนด์แคมเป้นะคะซึ่งมีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีถูกค้นพบที่แหล่งซากดึกดำบรรพ์ภูน้อยอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเป็นซากปลาโบราณโดยตามประวัติแล้วนะคะถูกค้นพบนะคะตั้งแต่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านปีที่แล้วเป็นปลาที่หายใจด้วยปอดกับหายใจทางเหงือกค่ะมีครีบอกและครีบท้องที่มีลักษณะเนื้อหุ้มลำตัวปกคลุมด้วยเกล็ดแบบคอสมอยฟันมีลักษณะแผ่นฟันนะคะสำหรับการค้นพบนี้พบกระดูกส่วนกะโหลกค่ะซึ่งเป็นส่วนที่หายากที่สุดในโลกโดยปกติแล้วจะค้นพบซากปลาสกุลนี้ที่จีนและรัสเซียนะคะสำหรับการค้นพบซากปลาดึกดำบรรพ์นี้ถือได้ว่ามีความสำคัญต่อการศึกษาวิวัฒนาการถิ่นอาศัยปลาปอดของโลกค่ะแสดงให้เห็นว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเป็นถิ่นฐานของความหลากหลายทางด้านชีวภาพค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับซากปลาดึกดำบรรพ์ชนิดปอดในครั้งนี้ที่ทางกรมทรัพยากรทางธรณีได้ค้นพบนะคะถือได้ว่าเป็นชิ้นส่วนกะโหลกที่หายากที่สุดและที่สำคัญคือมีความสมบูรณ์ที่สุดในทวีปเอเชียนะคะอีกทั้งในส่วนของภูน้อยที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีการพบซากดึกดำบรรพ์มากกว่า ห้าพัน ชิ้นนั้นก็ถือได้ว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์แหล่งประวัติศาสตร์สำคัญทางด้านชีววิทยาของระดับโลกด้วยค่ะและนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอขอบคุณ เอ เอส ห้า จี ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณพรทิพย์ครับ